สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราวที่น่าสนใจกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาสำรวจแนวคิดที่ ทั้งน่าทึ่ง แล้วก็อาจจะฟังดูลึกลับนิดหน่อยสำหรับหลาย ๆ คน นั่นคือเรื่องของมโนมยิทธิญาณครับ ถ้าแปลแบบตรงๆเลยก็คือญาณหยั่งรู้ที่สำเร็จได้ด้วยใจ
ค่ะ
โดยเฉพาะความสามารถในการสร้าง กายอีกร่างหนึ่งขึ้นมาจากพลังจิตล้วนๆเลยนะครับ จากข้อมูลที่เราได้รวบรวมมาเนี่ย เราจะมาดูกันว่า เอ๊ะ แนวคิดนี้มันคืออะไรกันแน่ มีลักษณะยังไง แล้วมันเชื่อมโยงกับความเชื่อทางจิตวิญญาณ หรือหลักปรัชญาที่ลึกซึ้งกว่านั้นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ก็เป็นแนวคิดที่อย่างรากลึกอยู่ในกรอบคิดทางจิตวิญญาณหลายสายเลยนะคะ โดยเฉพาะในพุทธปรัชญาบางส่วนนะคะ ที่มองว่าสภาวะของมนุษย์เราเนี่ยมันซับซ้อนกว่าแค่ร่างกายเนื้อหนังที่เรามองเห็นสัมผัสได้ คือมีความเชื่อว่าจิตที่ได้รับการฝึกฝนขัดเกลามาอย่างดีเยี่ยม จนเกิดเป็นความสามารถพิเศษเหนือปกติ ที่เรียกว่าอภิญญานะคะ
อภิญญา
ใช่ค่ะ อภิญญา ซึ่งมันสามารถแสดงผลลัพธ์ที่แบบว่าน่าอัศจรรย์ออกมาได้ ซึ่งความสามารถในการสร้างกายด้วยใจ หรือมโนมยิทธิเนี่ย ก็เป็นหนึ่งในกลุ่มอภิญญาเหล่านั้นเหมือนกันค่ะ เป็นเหมือนศักยภาพที่ซ่อนเร้นอยู่ในจิตที่รอการปลุกขึ้นมาผ่านการฝึกฝนค่ะ
โอ้โห ฟังดูน่าสนใจมากๆเลยครับ เหมือนกับว่าข้างในตัวเรานี่มีอะไรซ่อนอยู่อีกเยอะเลยที่เราอาจจะไม่รู้ตัว งั้นเรามาเริ่มปูพื้นฐานความเข้าใจกันก่อนดีไหมครับ จากข้อมูลที่เราศึกษามาเนี่ย แนวคิดสำคัญอันหนึ่งเลยคือ มนุษย์เราไม่ได้มีแค่กายหยาบ หรือร่างกายทางชีววิทยาที่เราคุ้นเคยกันนี้เท่านั้น
ค่ะ
แต่เชื่อกันว่ามีสิ่งที่เรียกว่ากายละเอียด หรือบางทีก็เรียกว่ากายทิพย์ กายพลังงาน อะไรทำนองนั้น ที่มันซ้อนทับอยู่ หรือดำรงอยู่ในอีกมิติหนึ่ง
อืม
กายละเอียดนี้แหละครับ ที่ถูกมองว่าเป็นส่วนที่เชื่อมโยงกับจิตวิญญาณ หรือความเป็นตัวตนที่แท้จริงของเรา แล้วก็เป็นส่วนที่จะยังอยู่ได้ แม้ว่ากายหยาบเราจะ แตกดับไปตามกาลเวลาแล้วก็ตาม
ถูกต้องค่ะ กายละเอียดนี่แหละค่ะ ที่เป็นเหมือน ญาณหรือภาชนะสำหรับจิตในอีกระดับหนึ่ง ทีนี้พอเราพูดถึงมโนมยุทธิญาณโดยเฉพาะในแง่มุมที่เกี่ยวกับอภิญญาในพระไตรปิฎกอะนะคะ จะหมายถึงอำนาจหรือพลังของจิตที่ผ่านการฝึกสมาธิจนแก่กล้ามากๆ
ครับ
ถึงระดับที่สามารถโน้มน้อมจิตไปเพื่อนิรมิตรูปอันเกิดแต่ใจขึ้นมาได้ คำว่านิรมิตก็คือการสร้างหรือเสกขึ้นมานั่นเองค่ะ
สร้างขึ้นมาเลย
ใช่ค่ะ รูปหรือกายที่สร้างขึ้นนี้ไม่ใช่แค่ภาพร่างแบบเลือนๆนะคะ แต่เป็นกายที่มีอวัยวะน้อยใหญ่ครบถ้วนเลย มีอินทรีย์หรืออายตนะต่างๆ เช่น ตาหูจมูกลิ้นกายใจไม่บกพร่องเลยค่ะ กายที่ถูกเนรมิตขึ้นมาด้วยพลังจิตอันเข้มข้นแบบนี้ ในทางเทคนิคก็จะเรียกว่าจิตตชรูปนะคะ
จิตตชรูป
ค่ะ คือรูปธรรมที่เกิดแต่จิต ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของการแสดงฤทธิ์นั่นเองค่ะ
เข้าใจหรอครับ คือใช้พลังจิตล้วนๆ สร้างกายอีกร่างขึ้นมาเลย แล้วคำถามสำคัญที่ตามมาเลยก็คือ กายที่เนรมิตขึ้นมา หรือจิตตชรูปที่ว่าเนี่ย มันเหมือนกับกายเนื้อของเราเป๊ะๆเลยหรือเปล่าครับ หรือว่ามันมีความแตกต่างกันยังไงบ้าง
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ เพราะว่านี่คือจุดที่ทำให้เห็นความแตกต่างระหว่างกายทั้งสองแบบนี้ได้ชัดเจนเลย จากข้อมูลที่เราสำรวจมานะคะ ก็พบว่ามีความเหมือนและความต่างที่สำคัญอยู่ค่ะ ในแง่ของความเหมือนนะคะ สิ่งที่น่าทึ่งก็คือ กายที่เนรมิตขึ้นมาเนี่ยจะมีรูปลักษณ์ภายนอกเหมือนกับกายเนื้อของผู้ทรงอภิญญาท่านนั้นทุกประการเลย
เหมือนเป๊ะเลยเหรอครับ
ค่ะ เรียกว่าถอดแบบกันมาเลย มีอวัยวะแขนขาหน้าตาเหมือนเดิมเป๊ะๆเลยค่ะ ไม่ใช่แค่ภายนอกนะคะ แต่ว่าแม้กระทั่งรูปปรากฏของอวัยวะภายใน อย่างเช่น หัวใจ ปอด ตับไต ก็ยังคงมีปรากฏอยู่ด้วย
ฮะ
ค่ะ เพื่อให้คงความเป็นอัตภาพหรือความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ตามแบบฉบับของกายเดิมค่ะ
เดี๋ยวนะครับ มีอวัยวะภายในเหมือนกันด้วยเหรอครับ ทั้งที่สร้างจากจิตเนี่ยนะฮะ แล้วมันทำงานเหมือนของจริงไหมครับ หัวใจเต้น ปอดหายใจอะไรแบบเนี้ย
นี่แหละค่ะ คือจุดที่นำไปสู่ความต่างที่สำคัญอย่างยิ่งเลยค่ะ คืออวัยวะภายในที่ปรากฏในจิตตชรูปนั้นน่ะ มีอยู่เพื่อให้ครบองค์ประกอบของรูปมนุษย์ ตามที่จิตกำหนดเฉยๆค่ะ
อ๋อ แค่ให้ครบ
ใช่ค่ะ แต่ไม่ได้ทำหน้าที่ทางชีววิทยาเหมือนในกายเนื้อของเราเลย หัวใจไม่ได้เต้นเพื่อสูบฉีดเลือด ปอดไม่ได้ทำหน้าที่หายใจ เพราะว่ากายที่เนรมิตขึ้นนี้ไม่ได้ประกอบด้วยเซลล์ หรือสสารทางกายภาพแบบที่เราเข้าใจกันนะคะ
ครับ
ไม่ต้องการออกซิเจน ไม่ต้องการอาหารเพื่อดำรงอยู่ แต่มันดำรงอยู่ได้ด้วยพลังงานที่หล่อเลี้ยงจากสมาธิแล้วก็อำนาจจิตของผู้ทรงอภิญญาเท่านั้น มันจึงเป็นจิตตชรูป คือรูปที่เกิดจากจิตอย่างแท้จริงเลยค่ะ อวัยวะต่างๆ เป็นเพียงภาพจำลองที่จิตสร้างขึ้นให้สมบูรณ์ตามแบบกายเดิมเท่านั้นเองค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือเหมือนมีรูปลักษณ์ภายนอก ครบถ้วนเป๊ะเลย แต่กลไกการทำงานข้างในนี่คนละเรื่องเลย เพราะแหล่งพลังงานและการดำรงอยู่ มันมาจากจิตไม่ใช่เรื่องชีววิทยา
ถูกต้องค่ะ และจุดนี้เองที่ชี้ให้เห็นความแตกต่างอย่างน่าสนใจ ระหว่างหลักการทางจิตวิญญาณ กับมุมมองทางวิทยาศาสตร์กายภาพ หรือทฤษฎีวิวัฒนาการนะคะ คือกายจิตตชรูปเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นจากการปรับตัวทางชีววิทยา เพื่อความอยู่รอด หรือการคัดสรรทางธรรมชาติ
ครับ ไม่ใช่แบบนั้น
แต่มันเกิดขึ้นจากการกำหนดหรือสร้างสรรค์โดยตรง จากอำนาจของพลังจิตที่ฝึกฝนมาอย่างดีเยี่ยมเลย อาจจะมีเรื่องของกรรมมาเข้ามาเกี่ยวข้องในบางแง่มุมด้วย แต่แก่นหลักคือมันเป็นการสร้างขึ้น ไม่ใช่การวิวัฒน์ตามกระบวนการทางธรรมชาติที่เราคุ้นเคยกันค่ะ
อืม
เป็นการแสดงศักยภาพของจิตที่อยู่เหนือขอบเขตทางวัตถุนะคะ
พอพูดถึงการเกิดขึ้นของกายแบบนี้ ในข้อมูลที่เรามีเหมือนจะมีการนำไปเปรียบเทียบกับการเกิดอีกรูปแบบหนึ่งในทางความเชื่อด้วยใช่ไหมครับ ที่เรียกว่าโอปติกะ
อ๋อใช่ค่ะ โอปติกะ
ครับ ที่หมายถึงการเกิดแบบผุดขึ้นเองทันทีอย่างการเกิดของพวกเทวดาพรหมหรือสัตว์นรกต่างๆ พวกนี้มันเหมือนหรือต่างกันยังไงครับ การสร้างกายด้วยจิตแบบมโนมยยิทธิกับการเกิดแบบอุปาปติกะ
ใช่ค่ะ มีการเปรียบเทียบเพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้น ซึ่งก็มีทั้งความคล้ายและความต่างที่สำคัญมากๆเลยค่ะ ความคล้ายที่เห็นได้ชัดนะคะ คือทั้งสองกรณีเนี่ยเป็นการปรากฏขึ้นของกายในลักษณะที่โตเต็มวัยหรือสมบูรณ์พร้อมทันทีเลย
ผุดขึ้นมาเลย
ใช่ค่ะ ไม่ต้องผ่านกระบวนการตั้งครรภ์คลอด หรือเติบโตเหมือนมนุษย์หรือสัตว์ทั่วไป เป็นกายที่ละเอียดกว่ากายเนื้อปกติเหมือนกัน
ครับ
แต่ความต่างนี้ล่ะค่ะ ที่เป็นหัวใจสำคัญเลย อย่างแรกคือสถานะของการเกิดค่ะ การเกิดแบบโอปาปติกะนั้น ถือเป็นการเกิดใหม่อย่างแท้จริงเลยนะคะ เป็นการปฏิสนธิในภพภูมิใหม่ เป็นอัตภาพใหม่ที่เกิดขึ้นตามอำนาจของกฎแห่งกรรมที่บุคคลนั้นได้สร้างสมเอาไว้
อ๋อกรรมนำไปเกิด
ใช่ค่ะ เมื่อกรรมให้ผลก็จะส่งให้ไปเกิดเป็นเทวดาเป็นสัตว์นรกหรืออะไรก็แล้วแต่ตามกำลังบุญหรือบาปนั้นๆ จิตเดิมได้ละจากกายเก่าไปสู่อัตภาพใหม่เรียบร้อยแล้วค่ะ
หมายความว่าโอปาติกะ คือการตายแล้วเกิดใหม่ในภพภูมิอื่นด้วยกายแบบใหม่ ที่กรรมจัดสรรให้ว่างั้นเถอะครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ ส่วนจิตตชรูปที่เกิดจากมโนมยิทธิเนี่ยมันไม่ใช่การเกิดใหม่นะคะ ไม่ใช่การตายแล้วเกิด มันเป็นเหมือนการสร้างสำเนาชั่วคราว หรือการโปรเจกต์กายออกไปจากกายเดิม
เหมือนแยกร่าง
ค่ะ ในขณะที่จิตและวิญญาณดั้งเดิม หรือตัวตนหลักของผู้ทรงอภิญญายังคงสถิตอยู่ในกายเนื้อปกติอยู่ ไม่ได้ตาย ไม่ได้ย้ายภพภูมิ มันจึงจัดเป็นฤทธิ์หรือความสามารถพิเศษที่เกิดจากกำลังสมาธิอันแก่กล้า ไม่ใช่กระบวนการเกิดใหม่ในสังสารวัฏตามปกตินะคะ
เข้าใจชัดเจนขึ้นเยอะเลยครับ เหมือนอันหนึ่งคือย้ายบ้านถาวรไปเลย โอปาติกะ อีกอันคือเหมือนส่งโดรนส่งตัวแทนออกไปสำรวจ จิตตชรูป โดยที่เรายังนั่งอยู่ที่เดิม
ค่ะ เป็นการเปรียบเทียบที่ช่วยให้เห็นภาพได้ดีเลยค่ะ และความต่างที่สำคัญอีกอย่างนะคะคือ รูปลักษณ์ค่ะ รูปลักษณ์ของโอปปาติกานั้นจะถูกกำหนดโดยกรรมที่นำมาเกิดโดยตรง
ครับ
อย่างเช่น เทวดาก็จะมีรัศมีมีความงามแตกต่างกันไปตามบุญที่ทำไว้ สัตว์นรกก็มีรูปร่างน่าเกลียดน่ากลัวตามผลบาป แต่สำหรับจิตตชูรูปที่เนรมิตด้วยมโนมยยิทธิ มีข้อกำหนดสำคัญคือ รูปลักษณ์ต้องเหมือนกับกายเนื้อเดิมของผู้ทรงฤทธิ์เท่านั้นทุกประการเลยค่ะ
เอาเหรอครับ ไม่ใช่ว่าอยากจะสร้างให้หล่อเหมือนดารา หรือสวยเหมือนนางฟ้าก็ได้เหรอครับ
ไม่ได้ค่ะ ไม่สามารถจะเนรมิตให้หน้าตาเป็นคนอื่น หรือเปลี่ยนรูปร่างหน้าตา เพศ หรือวัยไปตามใจชอบได้ อำนาจของฤทธิ์ในส่วนนี้ถูกจำกัดให้ต้องสร้างกายสำเนาที่เหมือนต้นฉบับเท่านั้นค่ะ
อ๋อ มีข้อจำกัดตรงนี้ด้วย ต้องเป็นเหมือนร่างเดิมเท่านั้น
ที่แสดงฤทธิ์ชั่วคราวชั่วคราว ซึ่งเป็นผลจากการฝึกฝน แม้ผลลัพธ์จะเป็นกายละเอียดเหมือนกัน แต่ที่มาจุดประสงค์ และสถานะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยค่ะ จิตตชรูปคือผลผลิตของสมาธิ ขณะที่โอปาติกะคือผลผลิตของกรรมค่ะ
เอาล่ะครับ พอเราเข้าใจลักษณะของกายที่เนรมิตขึ้นมานี้แล้วคำถามต่อไปคือ แล้วมันทำอะไรได้บ้างครับ มีประโยชน์หรือความสามารถพิเศษอะไรที่น่าสนใจบ้าง
ค่ะ ความสามารถหลักที่ถูกกล่าวถึงบ่อยครั้งในข้อมูลนะคะ ก็คือการใช้กายละเอียดที่เนรมิตขึ้นนี้ เดินทางไปยังสถานที่ต่างๆ ได้อย่างรวดเร็วปานใจนึกเลย
เร็วขนาดนั้นเลย
ใช่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นภพภูมิอื่นที่อยู่ไกลออกไป อย่างเช่น สวรรค์ชั้นต่างๆ นรกขุมต่างๆ หรือแม้แต่สถานที่ห่างไกลบนโลกมนุษย์เองก็ตามค่ะ
โห เดินทางข้ามภพภูมิได้เลยอะครับ ไปทำอะไรครับ จุดประสงค์ของการเดินทางแบบนี้คืออะไร
จุดประสงค์ก็มีหลากหลายค่ะ อาจจะเพื่อไปรู้ไปเห็นสภาพความเป็นอยู่หรือเหตุการณ์ต่างๆ ในภพภูมินั้นๆ ด้วยตัวเอง
ไปดูเฉย
ค่ะ หรือบางครั้งก็เพื่อไปแสดงธรรม โปรดสัตว์ ให้ความรู้หรือช่วยเหลือผู้ที่อยู่ในภพภูมินั้นๆ ตามกำลังความสามารถอย่างเช่น ไปเตือนสติเทวดาที่กำลังประมาท หรือไปให้กำลังใจผู้ที่ตกอยู่ในความทุกข์ทำนองนั้นค่ะ
ฟังดูน่าทึ่งมากครับ แต่พอนึกถึงการเดินทางข้ามภพภูมิ โดยเฉพาะไปสวรรค์หรือนรกเนี่ย มันมีประเด็นหนึ่งที่ผมสงสัยมาตลอดเลย คือเรื่องเวลาที่ไม่เท่ากัน
อืม ใช่ค่ะ
อย่างที่เราเคยได้ยินความเชื่อที่ว่า เวลาในสวรรค์กับโลกมนุษย์ต่างกันมาก เช่น 1 วันบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์อาจจะเท่ากับ100 ปีบนโลกมนุษย์
ค่ะ
และถ้าผู้ทรงอภิญญาใช้กายละเอียดไปสวรรค์จริง ๆ เนี่ย ปัญหานี้จะจัดการยังไงครับ มันไม่เหลื่อมกันหมดเหรอครับ จะคุยกันรู้เรื่องได้ยังไง
นี่เป็นคำถามที่สำคัญมากเลยค่ะ แล้วก็ชี้ให้เห็นถึงความซับซ้อนของการใช้ฤทธิ์ในระดับสูงจริง ๆ ค่ะ ข้อมูลที่เราศึกษามาให้คำตอบที่น่าสนใจว่าผู้ที่ทรงมโนมยิทธิญาณจนสามารถเดินทางข้ามภพภูมิได้นั้นจำเป็นต้องมีอภิญญาอีกอย่างหนึ่งควบคู่ไปด้วยค่ะ นั่นคืออธิฐานฤทธิ์
อธิฐานฤทธิ์คืออะไรครับ ไม่เคยได้ยินเลย
อธิฐานฤทธิ์คือพลังจิตที่ตั้งมั่นอย่างแน่วแน่ แล้วก็ทรงพลังอย่างยิ่งเลยค่ะ สามารถใช้อำนาจจิตนี้ในการอธิษฐาน หรือกำหนดสภาวะบางอย่าง ให้เป็นไปตามประสงค์ได้ ในกรณีนี้คือใช้พลังอธิษฐานฤทธิ์เพื่อระงับหรือหยุดกระบวนการเปลี่ยนแปลงเสื่อมสลายตามปกติของกายเนื้อตนเองไว้เป็นการชั่วคราวค่ะ
หยุดกายเนื้อ
ค่ะ เปรียบเหมือนการกดปุ่มพอสหรือล็อกสภาพร่างกายเดิมเอาไว้ ไม่ให้แก่ไม่ให้เจ็บป่วยหรือเสื่อมโทรมลงตามกาลเวลาปกติของโลกมนุษย์ ในขณะที่จิตนั้นเดินทางไปทำกิจในภพภูมิอื่นด้วยกายละเอียดนะคะ
โอ้โห ล็อกสภาพร่างกายตัวเองไว้ได้เลยเหรอครับ เหมือนหยุดเวลาให้ร่างกายตัวเอง
คล้ายๆอย่างนั้นค่ะ แต่การหยุดเฉพาะกระบวนการทางชีวภาพภายในกายเนื้อของตนเองเท่านั้นนะคะ ไม่ได้หยุดเวลาของโลกภายนอกทั้งหมด
อ๋อ เฉพาะตัวเอง
ใช่ค่ะ ผลกระทบที่ตามมาจึงน่าสนใจมากสำหรับตัวผู้ปฏิบัติเอง ขณะที่ใช้กายละเอียดเดินทางท่องไปในภพภูมิอื่น เช่น ไปอยู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์อาจจะรู้สึกว่าเวลาผ่านไปแค่เพียงวันเดียว หรือไม่กี่วันตามเวลาของสวรรค์เท่านั้น
ครับ
แต่พอกลับมาสู่กายเนื้อออกจากสมาธิหรือคลายอธิษฐานฤทธิ์ก็จะพบกับความจริงอันน่าตกตะลึงว่า เวลาบนโลกมนุษย์ได้ล่วงเลยผ่านไปนานมากแล้ว
นานแค่ไหนครับ
อาจจะเป็นร้อยปีหรือมากกว่านั้น ตามอัตราส่วนเวลาของภพภูมิที่ไปเยือนเลยค่ะ
โห ฟังแล้วขนลุกเลยครับ กลับมาอีกทีโลกอาจจะเปลี่ยนไปหมดแล้ว คนที่รู้จักก็ไม่อยู่แล้วสิครับ
ถูกต้องค่ะ และนี่คือประเด็นที่นำไปสู่สิ่งที่ข้อมูลเรียกว่า ความโดดเดี่ยวอย่างแสนสาหัสที่อาจเกิดขึ้นกับผู้ทรงอภิญญาได้ ลองจินตนาการตามนะคะ สมมุติว่ามีผู้ทรงฤทธิ์ท่านหนึ่ง ใช้กายละเอียดไปศึกษาธรรมหรือท่องเที่ยวในสวรรค์ชั้นสูง ใช้เวลาที่นั่นเพลิดเพลินอยู่ อาจจะรู้สึกเหมือนแค่ไม่กี่สัปดาห์ของที่นั่น
ครับ เพลินๆไป
แต่พอกลับมาสู่กายเนื้อบนโลกมนุษย์ พบว่าเวลาผ่านไปหลายร้อยปีหรือเป็นพันปี คนที่เคยรู้จักทั้งครอบครัว เพื่อนฝูงศิษย์หรือแม้แต่บ้านเมืองสังคม วัฒนธรรม ภาษาอาจเปลี่ยนแปลงไปจนหมดสิ้น แทบไม่เหลือเขาเดิมเลยค่ะ
อืม
กลายเป็นคนแปลกหน้าในยุคสมัยของตัวเองไปเลย
โห เป็นราคาที่ต้องจ่ายที่สูงมากนะครับเนี่ย แม้จะมีฤทธิ์เดชยิ่งใหญ่แค่ไหนก็ตาม
ใช่ค่ะ มันสะท้อนสัจธรรมอย่างหนึ่งที่น่าพิจารณามาก แม้กำลังฤทธิ์ทางจิตจะดูเหมือนยิ่งใหญ่ สามารถควบคุมสภาวะบางอย่างของตนเองได้ถึงขนาดล็อกกายเนื้อไว้ได้ แต่มันก็ยังคงเป็นเพียงโลกียธรรม
โลกียธรรม
ค่ะ คือยังเป็นสิ่งที่อยู่ในขอบเขตของโลก ยังไม่พ้นไปจากกฎแห่งความไม่เที่ยง ความเปลี่ยนแปลง และที่สำคัญคือ ยังสามารถนำมาสู่ความทุกข์ในรูปแบบที่ลึกซึ้งได้ เช่น ความทุกข์จากการพลัดพราก ความโดดเดี่ยว ความแปลกแยก หากผู้ทรงฤทธิ์นั้นยังคงมีความยึดมั่นถือมั่น ในตัวตน ในผู้คน หรือในสิ่งต่างๆ อยู่
ฤทธิ์เดชเหล่านี้ไม่ได้เป็นหลักประกันว่าจะพ้นทุกข์ได้เสมอไปครับ
นั่นเป็นมุมมองที่ลึกซึ้งมากครับ ทำให้เห็นว่าพลังอำนาจทางโลกียะ ถึงจะดูเหนือธรรมชาติ ก็ยังมีขีดจำกัด แล้วก็มีผลกระทบที่คาดไม่ถึงได้ แล้วคำถามต่อยอดที่น่าสนใจคือ การที่สามารถควบคุมเวลาในลักษณะเฉพาะตนได้แบบนี้ด้วยอธิษฐานฤทธิ์มันหมายความว่าผู้ทรงฤทธิ์นั้นอยู่เหนือกาลเวลาอย่างแท้จริงแล้วหรือยังครับ หรือเป็นแค่การควบคุมในระดับหนึ่งเท่านั้น
ข้อมูลที่เรามีชี้แจงประเด็นนี้ไว้อย่างชัดเจนเลยค่ะว่า ยังไม่ใช่การอยู่เหนือกาลเวลาโดยสมบูรณ์แบบ ต้องแยกพิจารณาเป็น2ระดับค่ะ คือระดับโลกิยะและระดับโลกุตระ
โลกียะกับโลกุตระยาอย่างการล็อกสภาพกายเนื้อนั้น เป็นเพียงการเข้าไปจัดการหรือควบคุมสังขารธรรม
สังขารธรรม
ค่ะ สังขารธรรมคือสิ่งที่ยังถูกปัจจัยปรุงแต่ง ยังอยู่ภายใต้กฎเกณฑ์บางอย่าง การควบคุมนี้เป็นเพียงการควบคุมสภาวะภายในของตัวเองเท่านั้น ยังคงดำเนินอยู่ภายใต้กรอบของระบบเวลาใหญ่ที่มีอยู่ ไม่สามารถไปหยุดยั้งเวลาของทั้งโลก หรือหยุดการเปลี่ยนแปลงของจักรวาลได้ อำนาจนั้นยังอยู่ในขอบเขตของกฎธรรมชาติที่ควบคุมโลกิยะอยู่ค่ะ
หมายความว่าเหมือนเราปรับนาฬิกาของตัวเองได้ เร่งได้ หยุดได้ แต่ไม่ได้ไปยุ่งกับนาฬิกาของคนอื่น หรือเวลาของโลกทั้งใบ
เปรียบเทียบได้เห็นภาพชัดเจนค่ะ ส่วนระดับโลกุตระ หรือระดับที่อยู่เหนือโลก เหนือการปรุงแต่งทั้งปวงนั้น ผู้ที่ถือว่าอยู่เหนือกาลเวลาอย่างแท้จริงตามหลักพุทธปรัชญานะคะ คือผู้ที่บรรลุพระนิพพานเท่านั้นค่ะ
พระนิพพาน
ค่ะ เพราะพระนิพพานมีสภาวะเป็นอสังขตธรรม คือเป็นธรรมะหรือสภาวะที่ไม่ได้ถูกปรุงแต่งขึ้นจากเหตุปัจจัยใด ๆ เลย
ไม่ถูกปรุงแต่ง
ใช่ค่ะ จึงไม่มีจุดเริ่มต้น คือไม่มีการเกิด ไม่มีจุดสิ้นสุด คือไม่มีการดับ ไม่มีอดีต ปัจจุบัน อนาคต หรือก็คือไม่มีกาลเวลามาเกี่ยวข้องเลย เป็นสภาวะที่หลุดพ้นไปจากวงจรแห่งทุกข์ หรือวัฏสงสารที่มีการเวียนว่ายตายเกิดภายใต้อำนาจของเวลาและกรรมอย่างสมบูรณ์ค่ะ
เข้าใจแล้วครับ คือฤทธิ์ต่างๆ แม้จะดูน่าทึ่ง เหมือนอยู่เหนือกฎเกณฑ์ต่างๆ ที่เรารู้จัก แต่ก็ยังเป็นส่วนหนึ่งของระบบที่ถูกปรุงแต่ง ยังมีขีดจำกัดอยู่ดี แต่พระนิพพานคือสภาวะที่อยู่พ้นไปจากระบบนั้นทั้งหมด รวมถึงข้อจำกัดเรื่องเวลาด้วย
ถูกต้องค่ะ จากมุมมองของข้อมูลที่เราสำรวจมานะคะฤทธิเดชต่างๆ เช่น มโนมยิทธิ หรืออธิฐานฤทธิ์แม้จะแสดงอานุภาพที่น่าอัศจรรย์และดูเหมือนจะท้าทายกฎธรรมชาติที่เราคุ้นเคย แต่ก็ยังคงอยู่ในขอบเขตของสังขารธรรม หรือสิ่งที่ถูกปรุงแต่ง ยังอยู่ภายใต้กฎเกณฑ์บางอย่างเสมอ ส่วนการหลุดพ้นหรือพระนิพพานนั้นเป็นสภาวะที่อยู่เหนือข้อจำกัดเหล่านั้นทั้งหมดอย่างแท้จริงค่ะ อันนั้น
ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เป็นเรื่องที่ยากอย่างยิ่งยวดจริง ๆ ค่ะ ข้อมูลระบุว่าต้องอาศัยการฝึกฝนสมาธิอย่างเข้มข้นและต่อเนื่อง จนจิตมีกำลังสงบตั้งมั่นในระดับฌานสี่
ฌานสี่
ค่ะ ซึ่งถือเป็นสมาธิในระดับสูงมากๆ แล้วยังต้องมีความชำนาญในการเพ่งกสิณซึ่งเป็นอารมณ์กรรมฐานรูปแบบหนึ่ง เพื่อใช้เป็นฐานในการสร้างนิมิตและแสดงฤทธิ์อีกด้วย
โอ้โห เงื่อนไขเยอะมาก
ค่ะ ด้วยเงื่อนไขที่ซับซ้อนแล้วก็ต้องอาศัยความเพียรพยายามอย่างสูงมากนี้ จึงมีบันทึกถึงผู้ที่สามารถทำได้สำเร็จจริง ๆ น้อยมากในประวัติศาสตร์ค่ะ
แต่ถึงแม้การได้ฤทธิ์จะเป็นเรื่องยาก แล้วก็มีเพียงไม่กี่คนที่ทำได้นะครับ สิ่งสำคัญที่เราได้เรียนรู้จากการสำรวจเรื่องนี้ ผมว่าไม่ใช่แค่เรื่องราวความอัศจรรย์ของพลังเหนือธรรมชาติเท่านั้นนะ
ค่ะ
ที่ได้รับการฝึกฝนมาอย่างดี จนสงบตั้งมั่นและก็บริสุทธิ์เนี่ยมันมีพลังมหาศาลเกินกว่าที่เราอาจจะจินตนาการได้จริง ๆ สามารถสร้างปรากฏการณ์ที่น่าทึ่งได้มากมายเลย
ถูกต้องเลยค่ะ และที่สำคัญที่สุด ดังที่ข้อมูลได้ชี้แนะไว้นะคะ เป้าหมายสูงสุดในคำสอนทางพุทธศาสนาจริง ๆ แล้ว ไม่ใช่การแสวงหาหรือการยึดติดอยู่กับฤทธิเดชหรือความสามารถพิเศษเหล่านี้ แม้ว่ามันอาจจะเป็นผลพลอยได้ที่เกิดขึ้นระหว่างการฝึกฝนจิตก็ตาม
ครับ ไม่ใช่เป้าหมายหลัก
ใช่ค่ะ แต่เป้าหมายหลักคือการใช้สติปัญญา หรือปัญญาญาณ เพื่อพิจารณาใคร่ครวญให้เห็นแจ้งในความจริงของสภาวธรรมทั้งหลาย ทั้งรูปธรรม นามธรรม เห็นความไม่เที่ยง เป็นทุกข์ ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริง เพื่อให้เกิดความเบื่อหน่าย คลายความยึดมั่นถือมั่น และนำไปสู่การหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวง ซึ่งก็คือการบรรลุพระนิพพานนั่นเองค่ะ
อืม
ฤทธิ์เป็นเพียงเครื่องมือ หรืออาจจะเป็นผลข้างเคียง แต่ปัญญาเพื่อการดับทุกข์ คือหัวใจสำคัญที่สุดค่ะ
เป็นบทสรุปที่ชัดเจนและชี้ให้เห็นเป้าหมายที่แท้จริงเลยนะครับ ก่อนจะจากกันไปผมขอทิ้งท้ายด้วยประเด็นชวนคิดที่ต่อยอดจากข้อมูลที่เราคุยกันในวันนี้หน่อยนะครับ คือถ้าหากจิตที่ฝึกฝนมาอย่างดีสามารถสร้างปรากฏการณ์ที่ดูเหมือนจะขัดแย้งกับความเข้าใจตามปกติของเราได้ถึงขนาดนี้ อย่างการสร้างกายจากใจ หรือการรับรู้เวลาที่แตกต่างไปจากเดิม
ค่ะ
สิ่งนี้กำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับธรรมชาติที่แท้จริงของความเป็นจริงที่เราดำรงอยู่กันแน่ แล้วขีดจำกัดต่างๆ ที่เราคุ้นเคย ไม่ว่าจะเป็นขีดจำกัดทางกายภาพ หรือแม้แต่เรื่องของเวลาเนี่ย มันเป็นขีดจำกัดที่ตายตัวจริง ๆ หรือเป็นเพียงสิ่งที่เราสร้างขึ้นเอง จากกรอบความเคยชิน และความไม่รู้ถึงศักยภาพที่แท้จริงของจิตกันแน่
อืม น่าคิดต่อมากค่ะ
ครับ เป็นคำถามที่น่าเก็บไปขบคิดต่อไม่น้อยเลยครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณที่ร่วมเดินทางสำรวจโลกอันน่าพิศวงของจิตตชรูป และมโนมยิทธิญาณไปกับการเจาะลึกของเรานะครับ หวังว่าเรื่องราวเหล่านี้จะเป็นประโยชน์ ช่วยเปิดมุมมองใหม่ๆ และก็จุดประกายความสนใจให้ไปศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ